กับเธอที่ไร มันมีอะไร ไม่เหมือนเดิมข้างในใจ ใช่ไหมคือเธอ
ถึงแล้ว เล่าต่อสิ
ค่ะ นี่นะคะเป็นอนุสาวรีย์ของนายพลเนลสันค่ะ ที่เขาได้รับเชิดชูเกียรติเนี่ย เพราะว่าตอนที่เกิดสงครามวอเตอร์ลูกับฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ เขาได้ขึ้นไปกล่าวปลุกใจทหารอังกฤษค่ะ แล้วพอพูดจบเขาก็ถูกยิงตายตรงนั้น
เอาเหรอ
ทหารก็เลยฮึกเหิมจนรบชนะฝรั่งเศสค่ะ แล้ว สังเกตเห็นไหมคะ แขนข้างหนึ่งของนายพลเนลสันเนี่ยขาดค่ะ เห็นไหมคะ
เดี๋ยวนะ
เห็นชัดไหมคะ หรือว่า
เออใช่ใช่เห็นแล้ว
คุณอยากจะปีนขึ้นไปดูให้ชัดกว่านี้ ไปไหมคะ แต่ว่าไปคนเดียวนะคะ
ขึ้นได้เหรอ
ฉันไม่ไป
ไอ้พัดมานี่ดิ
ครับ
แกทะเลาะกับเมียแกป่ะวะเนี่ยฮะ
ฮะ
วันนี้เขากวนฉันเป็นพิเศษเลยนะเว้ย ถ้าเกิดทะเลาะกันก็รีบไปคืนดีกันซะเป็นผัวเมียภาษาอะไรวะยืนห่างกันเป็นวา
โอ้โหปะโถพี่ดลผมไม่ได้มีเรื่องอะไรกันนาครับผมเราไม่ทะเลาะกัน แหมพี่ก็โอ้คิดมาก งั้นเดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันดีกว่าไหม
อะไรของแก
อย่าเพิ่งทำมีพิรุธพี่ดลกำลังมองอยู่ โถ่ขยับเข้ามาหน่อยสิ เร็วๆเออ
อุ้ย
แล้วมือเธอนามือ
ทำไมมือฉันทำไมอ่ะ
โอบตอบฉันสิ เร็ว
จะดีเหรอ
เร็วสิพี่ดลมองอยู่นะ เออ
ไปได้ยัง
ดูไงก็ไม่เหมือนคู่รักเลย
พี่ดอนพี่หิวยังพี่
เออก็นิดหน่อย
งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าดีไหมฮะ
แต่ว่าฉันยังเสียดายบรรยากาศสวยๆที่สวนนี้อยู่เลยว่ะอยากอยู่ต่อสักแป๊บนึง
ถ้างั้นก็ เอาไงดีอะ
เออ อ๋อ ก็ไม่เห็นจะยากเลย ก็เดี๋ยวเราสองคนไปหาซื้ออะไรมากินเนาะ แล้วก็มาตั้งเป็นปิกนิกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวส่วนพี่ณดลก็รออยู่ที่นี่นะ
ไอ้พัดไปซื้อคนเดียวก็ได้นี่ อานา เธออยู่กับฉันที่นี่ดีกว่า
ฮะ
ไอ้พัด
ครับ
แกไปจัดการนะแล้วเดี๋ยวฉันกับอานาก็ไปรอแกแถวตรงสะพานนั่นนะ
โอเคได้ครับโอเค
แต่ว่า ฉันอยากไปด้วยค่ะ
ไม่ต้องเลย กำลังท้องอยู่จะเดินอะไรเยอะแยะแล้วไปสิ
เออได้ครับงั้นเดี๋ยวรีบมานะ ที่รัก
รีบๆกลับมานะจ๊ะ
ทำไมล่ะจ๊ะ คิดถึงแล้วเหรอ
<laughs> ที่รักเด้อ น่ารักอ่ะ
พอเผลอๆนิ่งๆก็ดูสวยดีเหมือนกัน
อะไรนะคะ พูดกับฉันเหรอ
เปล่าพูดกับเป็ด มาที่นี่บ่อยไหม
ไม่ไหวหรอกค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ไหนจะต้องเรียนแล้วก็ทำงานที่ร้านอาหารอีก
อ๋อใช่สิ ทำงานที่ร้านอาหาร ฉันพอจะเข้าใจแล้ว
เข้าใจอะไรคะ
ก็เข้าใจว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ทำงานอยู่ร้านอาหาร มันก็ต้องมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายใช้สอยเนี่ยมันไม่พอ ก็เลยต้อง
ค่ะ ก็เลยต้องทำงานหาเงินไปด้วย
มาจับน้องชายฉันต่างหาก
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะคุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ
เข้าใจผิดเหรอ ถ้าฉันเข้าใจผิดถ้างั้นเธอก็บอกฉันหน่อยสิว่าที่เธอเข้ามายุ่งมาพัวพันกับน้องชายฉันเนี่ย เพื่ออะไร
ก็ คือ อืม แบบ
คือแบบ
คือ
อีกนานไหม ฮะตอบฉันได้
คือที่ฉันมายุ่งกับพัดเพราะว่า ฉันรักเขาอะค่ะ
ใครบ่นฉันอีกวันเนี่ย เป็นยังไงบ้างวะ
ฉันขอถามอะไรเธออย่างนะ ไอ้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นระหว่างเธอกับไอ้พัดเนี่ย เธอแน่ใจนะว่ามันไม่ใช่ความรู้สึก ที่มันเกิดขึ้นชั่ววูบหรือว่าความลุ่มหลง
ค่ะแน่ใจค่ะ คือเราสองคนเนี่ยรักกัน แมกๆเลยค่ะ
แล้วไปทำอีท่าไหนถึงท้องนะ
เออ แล้ว คุณจะให้ฉันอธิบายตั้งแต่ท่าเริ่มจนถึงท่าจบเลยเหรอคะ คือคุณก็โตแล้วนะไม่น่ามาแบบคุณน่า
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นฉันหมายความว่าทำไมถึงไม่รู้จักป้องกันอย่างเช่นคุมกำเนิดอะไรแบบเนี้ย
หรือว่าอะไรนะ
เพราะเธอยังเรียนไม่จบงานการก็ยังไม่มีทำเป็นหลักเป็นแหล่ง พี่วิอาจจะมีอะไรกันทำไม ถึงได้ปล่อยให้ตัวเองท้องไม่รู้จักป้องกันนะ หรือว่าที่จริงแล้วเนี่ยเธอตั้งใจจะจับไอ้พัดมันอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้โหนี่คุณจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ
ดูถูก ก็แปลว่าไม่ได้ดูผิดนะ มีรู้จักสำนึกมีความรับผิดชอบบ้างนะ ไม่อยากจะมีอะไรกันทำไมไม่รู้จักป้องกัน
อ้าวแล้วทำไมคุณว่าแต่ฉันน่ะคุณไม่ไปว่าน้องชายคุณบ้างอะที่ไม่รู้จักป้องกันจะทำให้ฉันป่องอย่างเงี้ย ผู้ชายแห่งสวยนี่ก็ชอบโยนบาปให้ผู้หญิง
ที่เธอว่าฉันเองซวยอ่ะ
ก็ฉันก็พูดภาษาคนนี่ฉันพูดกับเป็ดมั้ง
มากไปแล้วนะเนี่ย ฉันเป็นพี่ชายของสามีเธอนะ
ฉันก็เป็นภรรยาของน้องชายคุณเหมือนกัน
ปากคอเราะร้ายจริง
ฉันเป็นผู้หญิงฉันปากคอล้อร้ายแต่คุณนี่สิเป็นผู้ชายปากจัดจ้านขนาดนี้ฮะเป็นผู้ชายเต็มตัวจริงหรือเปล่า
นี่เธอหาว่าฉันไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
ฉันว่าหารมั้ง
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
ทนไม่ไหวแล้วทำไมคุณจะทำอะไรฉันฮะ จะทำอะไรฮะกล้าหรือเปล่าล่ะโถ่เอ้ย รู้ไว้ฉันด้วยว่าเราสองคนรักกัน
เหรอจริงเหรอ
ข้างในใจ